เก่ามันเสีย
สวัสดีครับภาพที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นหีบบรรจุพระสมเด็จ ที่พี่นำโชค ได้นำพระ
ตีละหมื่นเท่า
ที่ กำกำพันกำกำพันกำห้าพันกำหมื่น ในงานประกวดพระ พี่นำโชคก็ไปเองและก็ส่งคนไป เพื่อจะเช่ามา บอกบุญมาต่อบุญ โดยในการเช่าพระชุดนี้นะครับพระสมเด็จนี้นะครับ พี่นำโชค ความตั้งใจของพี่นำโชคคือ จะนำพระชุดนี้มาออกเช่าบูชา
สร้างอุโบสถวัดหนองยอ
เพื่อสร้างอุโบสถวัดหนองยอ อำเภอ
ไผ่สาลี
ไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลายคนนะครับเช่าที่ผมถามไปนะครับ กำพระไปทำไปซื้อพระยกถุงไปยังไงเพื่ออะไรนะครับจุดประสงค์คือไปถวายวัดข้างบ้าน ไปเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถสร้างศาสนสถานเหมือนพี่ลำไยพระสมเด็จก็ได้กำพระสมเด็จ
ก็ไปเช่าถวายวัด
มาเหมือนกันทั้งกับที่ที่แจกก็ก็ไปถวายวัดนะครับเพื่อให้หลวงพ่อมอบเป็นของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมทำบุญนะครับ ในครั้งนี้เหมือนกันนะครับ พี่นำโชคได้นำพระชุดนี้มาออกเลยนะครับเพื่อให้เป็นสะพานบุญให้และก็นำเงินไปถวายวัดนะครับในราคาองค์ละ ห้าร้อยห้าสิบห้าบาท พี่นำโชคออกพระแบบมีเชิงนิดนึงนะครับคือขึ้นกล้องกำลังขยายขนาดสูงให้เห็นเนื้อพระแบบนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นเท่า
มานี่นะครับประมาณห้าหกพันเท่านะครับเพื่อให้เห็นเนื้อเลยนะครับ องค์พระเป็นยังไงนะครับ จะได้ไม่จะได้ทั้งสบายใจทั้งผู้ ผู้ซื้อ ผู้เช่านี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่นำโชคกันนะครับ สวัสดีครับพี่นำโชค
ครับสวัสดีครับ
พี่นำโชคช่วงนี้ที่ ท่าตะโกเป็นไงบ้างร้อนหรือไง
ร้อนร้อน
ฝนฝนตกไหม
มันก็ตกนะแต่มันอากาศมันก็ร้อน
เยอะ แต่อากาศมันร้อนหน้านี้ก็หน้านี้เขาตกไหม
ใช่ ตกมันมันตกไปเมื่อวาน
เฮ้ยนครสวรรค์เขาบอกว่ามีจุดบั้งไฟ อำเภอไหน
ไม่รู้ผมไม่รู้
มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งจุดบั้งไฟเหมือนกัน
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังปีหน้าจะมาสืบหาอยู่นะครับพี่นำโชค ได้ยินค่าของใหญ่ชินบัญชรมานานยัง
ก็มานานแล้วครับ
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
มานานแล้วครับ
อ่าให้มันดังอีกนิดหน่อยอ่า
มานานแล้ว
คิดว่าแท้ไหม
ทีแรกผมเอามาผมก็คิดว่าไม่แท้
อ่า
แต่ทีนี้ผมมาตรวจสถาบันทุกสถาบันมันก็แท้หมด
อ่าพี่ก็คิดว่าไม่แท้ใครจะเอาพระแท้ๆเอาพระมาองค์ละร้อยสองร้อยกำ
ใช่ ใช่มากำองค์ละร้อยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
กำละสองพันกำห้าพันแบบเนี้ยผมก็ยังงงถ้าหอบห้าพัน
อ่าอ่า อ่า
หอบเอาเลยห้าพัน
กรอบห้าพัน
ใช่ผมก็หอบหอบเอาหอบเอา
มันจะแท้เหรอวะ
ผมก็กำมาหมดไปหลายตังค์ครับ
อ่ากำมาจนได้เป็นหีบ
ใช่
อ้าว
เอาพูดง่ายหลักล้านอ่ะ
อ่า พี่พี่เอ่อ พี่นำโชค
ครับ
กำมาทำไม
กรรมเพื่อจะเอามาต่อบุญ
อ่า
สร้างอุโบสถวัดหนองยอ
อ่า
อำเภอโพเอตำบลโพศาสตร์อำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เพราะโบสถ์ฐานแรกไม่มี
อ่า
วัดหนองยอเขาไม่มีผู้นายทุนที่จัดสร้างแต่ผมก็เอาตังส่วนนี้ไปกำพระมาสร้างอุโบสถร่วมกับ
อ่า
เอฟ ซี ของไตรเทพหรือของผม
ครับ
เพื่อจะมาต่อยอดบุญครับทุกคนที่จะได้บุญร่วมกับผมครับ
ครับ เฮ้ยพี่เป็นแก๊งต้มตุ๋นรวมกับใหญ่ป่ะ
ไม่ครับ
มันบอกว่าถ้าถ้าเอาพระใหญ่นี่ต้องเป็นแก๊งต้มตุ๋นหมดเลย
ไม่ครับ
อ่า คือถ้าใครว่าคิดว่าเป็นการต้มตุ๋นนะครับคุณมาส่องกล้องดูเอาคนมาตรวจสอบดูถ้าไม่พอใจไม่ต้องไปเลย
ใช่ ผมกล้อง ใช่ถูกต้อง
อ่ามีใครเอาไปพระไปแล้วมาคืนไหมพี่นำโชคตั้งแต่
ไม่มีครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เข้าไปตรวจเครื่องเทมก็แท้หมด
อ่า ได้มาเยอะไหมพระชุดนี้พี่
ผมก็ร่วมๆสองพันองค์
ร่วมสองพันองค์เขาจะเปิดโครงการใหม่พี่จะไปกำไหมเนี่ย
ครับ ถ้าผมขายชุดนี้เสร็จผมก็ต้องไปเอามาอีก
อ่า
เพราะพระยายก็เหลือน้อยแล้ว
ครับ
พระยายมาเอามาขายอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
เพราะยายของของยายเก็บไว้ตั้งรุ่นทวด
อ่า
ผมเริ่มปล่อยแพงแล้วหลวงพ่อปานผมก็
อ่า
มีไม่เยอะเหลืออยู่ไม่ถึงพัน
เหลือตอนนี้เป็นองค์เท่าไหร่แล้ว
ผมตอนนี้เหลือราคาหลวงพ่อปานองค์ละพัน
อ่า
หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะ
ครับ
ครับนอกออก
อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหาพระกันนะครับว่าพระที่ใหญ่ชินบัญชรเนี่ยอันนี้กล้อง ห้าพัน กว่าเท่าแต่เขาใช้เทคโนโลยีในการขยายนะครับ
ครับ
กล้องกล้องของอาจารย์บอยแต่ใช้เครื่องแปลงสัญญาณเพื่อเพิ่มความคมชัด
ครับ ครับ
ด้วยเป็นกล่องคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า พี่นำโชคเห็นอะไรของของพระของใหญ่ชินบัญชรบ้างนะครับ
ครับ
นี่วันนี้วันนี้มีกี่พิมพ์
วันนี้มีอยู่สามแม่พิมพ์
อ่า
อ่าเป็นพิมพ์จักรพรรดิเป็นพิมพ์ใหญ่สังกติครับ
ครับ
ประมาณนี้
อ่า ด้านหลังเป็นไงบ้าง
ด้านหลังก็เป็นหลังพศครับ
หนังพศพศอะไรพี่นำโชค
สองพันสี่ร้อยศูนย์สี่
สองพันสี่ร้อยสี่
ครับ
มีหลังหลัง หลังอะไรนะ
หลังเจ้าสัวก็มีครับ
หลังเจ้าสัวก็มีหลัง
มีมีปนปนมาครับปนมา
หลังเปลือกไม้ก็มี
ใช่ครับ
หลังหวีเสนียดก็มี
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาส่องกันดูนะครับ เอาดูด้านหน้าก่อนไหมพี่นำโชค
นี่ด้านหน้าเลยครับ
อ่า
นี่หน้าอก
พี่พี่ย่อย่อให้เล็กกว่านี้หน่อยได้ไหม
อันนี้ นะ
นี่พี่ขยายใหญ่ไปนะเนี่ย
มันเล็กไม่ได้
ฮะ
มันก็เต็มจอแค่นี้
เล็กกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
อ้าวเมื่อกี้ที่ที่องค์นั้นที่เห็นเนื้อเห็นเห็นพิมพ์ด้วยนิดๆหน่อยๆอ่ะ
นี่หน่อยมันขยายไม่ได้มันต้องไป ลึกยังไงมันไม่ได้ครับ มันต้องขยายภาพย่อลง
ครับ
ถ้าย่อมองไม่ชัด นี่ ก็โดยประมาณนี้ครับ
ชัดเจ๋วเราเนี่ยเห็นทุกอนูเลย
พี่นำโชคมีคนขอส่องดูเนื้อเยอะไหม
ก็มีเยอะแต่บางคนที่ เอฟ ซี เขาเชื่อใจเขาก็ไม่ส่อง
อ้าวทำไม
เขาไปตรวจแท้ก็โอเคแต่ชุดนี้เป็นยุคต้นนะ
ยุคต้นแปลว่าก่อนเป็นสมเด็จนะครับ
ใช่
คือในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีการแบ่งเป็น พิมพ์ที่ชัดเจนนะครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็มีแบ่งเป็นยุคต้นแล้วก็ แบ่งเนื้อออกไปเป็นเนื้อต่างๆนะครับ
ครับ อันนี้เนื้อสวยครับ
ครับ
นี่ด้านหน้านี่ด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังจะเป็นคลื่นหลังกระดานนะครับ นี่ นี่
มันจะมันจะออกสนิมนะครับ
ใช่ แล้วก็มาตรงนี้องค์หนึ่งนะครับ
อันนี้พิมพ์อะไร
หลังพศครับเป็นพิมพ์จักรพรรดิ นี่เนื้อ จักรพรรดิเนื้อสวยครับ
ทางน่าจะมีการลงรักนะครับเพราะมีสีดำ
ใช่ นี่
มีสีหยกสีเขียวด้วยสีหยก สองชัดเจนครับ
อันนี้นี่ หน้าผากของท่านนะครับ
นี่นะครับ ที่นี่พระเกศเกศของเกศขององค์พระนะครับ จะเห็นสังเกตเห็นนะครับว่าม้วนตัวเหมือนกันนะครับ
นี่ด้านหลังนะครับ นี่
สองสองสี่สองสี่ศูนย์สี่
สองสี่ศูนย์สี่นะครับ
ครับ
มีอะไรเงินยวง
นี่ โอ้
มีเหล็กแหละไม่เหล็กเหล็กใหญ่เงินยวงนะครับที่นี่พี่นำโชคเอาเงาเงาขึ้นไปกลางๆไง
ดูเงาเงาครับ
นี่
อะไรเงินยวง ลายไฟดำ สีดำนี่ก็ถือว่ารักนะครับ ครับ นี่ถูกแคลไซต์ขึ้นมาครอบงำปิดบังไว้
นี่ครับ
นะครับเหล็กไหลเงินยวงก็แป๊บเดียว
อันนี้เป็นยุคต้นเลยนะครับ
นี่ครับมวลสารเพียบเลยตรงนี้เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไฟดำ
แม่เหล็กดูดติดนะครับ
เอ่อพี่นำโชคไปจับมาเพื่อที่จะมาแบ่งปัน เอฟ ซี ในช่อง ช่องทางของพี่พี่นำโชค
ครับ Facebook ผมยังไม่โตครับ
ครับ
ขายยากครับ ขายในช่องอย่างเดียวช่องทางผมก็ แอดมาจาก บ้านเขียวหรือบ้านฟ้าถ้าใน Facebook ผมก็ พระบ้านร้อยล้านนะครับ เอฟ ซี แอดมาได้เลยหรือพร้อมเบอร์โทรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ไตรเทพเขาลงเบอร์ให้นะครับ เอฟ ซี จ๋า นี่ เนื้อหาแบบจัดๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี นี่แล้วก็มา
ใครคิดว่าเก๊ไม่ต้องมานะครับ เพราะให้ให้คนที่คิดว่าแท้มา
ใช่ นี่
อยู่ในชุดนี้เหรอ
ใช่ นี่
เอ้า อยู่ในนี้เหรอ
อยู่ใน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 หีบมีเป็นบางองค์
ในหีบมีเป็นบางองค์นะครับถ้าเจออย่างนี้นะครับ ห้าพัน
ใช่ ชุดนี้สวย
นี่นะครับเนี่ยถ้าเจอแบบนี้นะครับอันนี้พี่นำโชคหลายๆคนบอกว่าเป็นเนื้อก้อนก้นครกนะครับ
ใช่
ใครกำพระไปที่กำพระไปที่เป็น เอฟ ซี ใหญ่ทีบัญชรเนี่ยก็ได้พระแบบนี้ไปนะครับ ทางสายวิทยาศาสตร์นะครับเขาจะ พิจารณาจากเหล็กไหลเงินยวง
ครับ
ตะไบทอง
ครับ ผงก้านธูป ดินเจ็ดโป่ง เนี่ยครับ
นี่นะครับอำเภอท่าตะโกเขาใช้กล้องพัน เอ็กซ์ ขยายปรับปรุงเป็นได้ ห้าพัน กว่าเท่านะครับ แต่อำเภอกรุงจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ เซียนหลายคนยังดักดานอยู่นะครับ
ใช้สิบเอ็ก
แต่ของผมนี่
เดี๋ยว
ถ้าตัวนี้ถ้าเป็นตัวเดิมมันก็ประมาณหมื่นเท่าอันนี้มันประมาณเจ็ดแปดเท่าครับ
เจ็ดแปดพันเท่า
ใช่
ฝากถึงเซียนคนหนึ่งนะครับที่คุณบอกว่า ผิดเนื้อผิดพิมพ์ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วพี่นำโชคมันบอกว่าพระที่ผิดพิมพ์โอกาสแท้
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาปลอมพระนะครับ
ครับ
เขาต้องปลอมพิมพ์ที่นิยม
ถูกต้อง
ขนาดที่ถูกต้อง ไอพิมพ์ที่ไม่นิยมผิดผิดขนาด
ใช่ นี่
วันวันก่อนผมเจอมันไป
อันนี้เป็นยุคต้นหลัง
แล้วมีเหล็กไหลไฟดำ
หลังเรียบนะครับนี่
ครับ
มีเหล็กไห เงินยวง
นี่ มีแร่ธนชาติผงก้านธูปแร่เหล็กไหลเงินยวงผงตะไบทองคำ
ครับ
ดินเจ็ดโป่ง หรือเม็ดซุ้มกอหรือหยกนะครับนี่เขาจะประหลับประลายนะครับนี่ยุคต้นๆเลย
มีหยกเงินยวง
ตรงนี้ผมปล่อย สามสี่ พันได้แต่ผมเอาห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
องค์นี้ปล่อยสามสิบ
ก็หีบเดียวกันนะครับ
เฮ้ย
ภายในหีบ
คือคือใครจะมาส่องแล้วคัดไปเลยก็ได้นะ
สีเดียวกันสอดนะ
ได้
ใครจะอยากได้พระดีๆแบบว่าเอาเนื้อนี้นะคุณมาส่องเอาเอง
ครับ ครับ
มามาส่องด้วยกัน
ได้
นี่ครับเป็นไหลไฟดำกลมๆนะครับ
นี่
ครับ เนี่ยเนื้อสวยครับ
ไหลเงินยวง
ถ้าคุณไปดูช่องเซียนห้างคุณจะไม่เห็นเนื้อแบบนี้นะครับ
นะครับโอ้โห
ใช่
เขาจะสอนดูพิมพ์อย่างเดียว
เหล็กไหลเงินยวง
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ครับโอ้โหเหล็กไหลเงินยวง
นี่
หลายๆอาจารย์นะครับตรวจสอบพระชุดนี้ถือว่าแท้นะครับแท้สถาบันแท้
กบสีเขียว
ครับ
เครื่องเซ็นแท้สมาคม คนที่เขามีสมาคมดูซุ้มนะครับเจดีม้วนนะครับนี่ เอฟ ซี
นี่ปลายเกตนะครับปลายเกตเสียนของพระนะครับม้วนม้วนนะครับ
นี่ นี่ เห็นไหมครับ
แค่เห็นเหล็กไหลเงินยวงก็จบแล้วนะครับ
ใช่ถูกต้อง
เงาวับนะครับ
นี่ โดยประมาณนี้นะครับ
แร่ไฟเอิร์ธนะครับเป็นแร่หายากนะครับ
นี่ วันนี้นะครับผมก็จะมาปล่อยมาปล่อยหลวงพ่อปานของยาย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาอีกคลิปนึง
เอาสมเด็จก่อน
อันนี้ก่อนอ่าเราเรารับดูไปเรื่อยๆดู
อันนี้ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังเออโอ้โห
หยิบหยิบซุ่มซุ่ม
ด้านหลังนี่สวยมากครับ
นี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ เอฟซี
เงาวับเลยครับ เหล็กไหลเงินยวงเห็นไหมครับ
นี่ เป็นด้านหลังนะครับ นี่ แต่อันนี้สวย
อันนี้ก็ห้าห้าร้อยห้าสิบห้า
ทองคำผงทองคำ
ใช่ เนี่ยผมตะไบทองคำ
แล้วก็ทองคำมาทองคำครับ
ใช่
สีเขียวเหล็กไหลเงินยวงเยอะมากครับ
ครับ
ไม่แม่เหล็ก
เป็นยุคต้นครับ แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ นี่
มีทองคำครับมีทองคำครับ
ใช่ สวยครับสวยผมบอกว่าสวยสวยเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ด้านหน้า โอ้ยเนื้อจัดครับ ใครได้ไปคุ้มนะผมบอกว่าคุ้มคุ้มแบบสุดๆนะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้าไม่ต้องเสียดายตังค์นะครับส่งฟรีทุกรายการไม่คิดค่าส่งนะครับ ฟังผมให้ดีนะครับ เอฟ ซี ของไตรเทพ นะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทไม่คิดค่าส่งแม้แต่บาทเดียว ห้าองค์แถมหนึ่ง สิบองค์แถมสองนะครับยี่สิบองค์แถมสี่องค์นะครับ เอฟ ซี
ถ้าใครอยากจะมาเลือกทีละองค์ได้
นี่ ได้
นั่งรถมาเลือกเลยที่นี่
ได้ ไม่ว่ากัน
แต่ไม่ใช่มาองค์เดียวไม่ต้องหาเดี๋ยวเราส่งให้ดีกว่า
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็เราส่องกล้องให้ดูดีกว่านะครับ
ครับ นี่ เราจะไม่หลอกลูกค้านะครับเราจะเป็นฐานขายที่มั่นคงนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูดูทักสององค์
ได้
ดูองค์ขาววอกหน่อยดิ
เอาวอก
อันนี้หลังไม้หลังไม้กระหลังกระดานใช่ไหมครับ
ใช่
หลังเปลือกไม้หรือหลังอะไรพี่พี่นำโชคดูที
หลังกระดาน
ครับ
นี่ นี่ นี่ประมาณนี้ครับ เซียนไม่กล้าซื้อเครื่องเซ็มตรวจสอบครับ
ไม่กล้าขึ้นกล้องกลัวกล้องครับ
ใช่
ถ้าพระของพวกคุณขึ้นกล้องนะครับ อาจจะเก๊ก็ได้นะครับคุณพยายามใช้
ใช่
สิบเอ็กซ์ ไปอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็พยายามที่ให้ลูกค้าคุณเชื่อ สิบเอ็กซ์ ไปเลยนะครับ
ถูกต้อง
เพราะเมื่อไหร่เขาดูพันร้อยเอ็กซ์ พันเท่านะครับ
ครับ
พระที่แท้ของแท้ สิบเอ็กซ์ กับแท้พันเอ็กซ์ คนละแท้กันนะครับ
ครับ
ผมพยายามบอกให้ เอฟ ซี ทุกครั้งนะครับว่า ให้ก่อนจะซื้อพระจากใครนะครับให้ส่องหามวลสารพิสูจน์มวลสารแบบนี้กันก่อนนะครับ
ครับ
ไอคนที่บอกว่า เอ้ยพี่นำโชคเอาพระเก่ามาบดแล้วปั๊มใหม่พี่เก่าไหม
ไม่เก่าครับ
เอ้า ไอเซียนบางคนก็บอกว่าเก่า
ไม่เก่าครับไม่เก่า ทำให้เก่ามันทำยากครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูพระหลักล้าน
ครับ
นี่ เอานี้ออกนะครับนี่เป็นพระโซนหลักล้านนะครับ
เนื้อเดียวกัน
อ่าเดี๋ยวดูเอานะครับ
ไม่ต่างกันเลยครับ
นี่ดูนี่พระโซนหลักล้านนะครับ
ใกล้เคียง
ครับ
เอฟซี ดูเอานะครับเนื้อไม่ต่างกันเลย เห็นไหม เนื้อหาเหมือนกับห้าร้อยห้าสิบห้าแต่องค์นี้ผมต้องขายหลักล้านนะ นี่
คนที่นำพระ ที่ผ่านกล้องพันเท่า ไปให้กล้องคนเล่น สิบเอ็กซ์ ดูนะครับ แค่คิดกลัวผิดแล้วครับ
ถูกต้อง
สิบเอ็กซ์ เขาเห็นแค่สิบเท่ามันจะเห็นอะไรบ้างนะครับอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่อันนี้มันเจ็ดแปดพันเท่านะครับ
คุณคุณใช้เทคโนโลยีที่สูงแล้วไปถามหาความถูกต้องจากเทคโนโลยีที่ต่ำนะครับ คือ สิบเอ็กซ์ กับพันเท่า
พอเขาเป็นเซียนเขาก็พูดยังไงเขาก็เชื่อ เขาบอกอย่าไปเล่นพระบ้านๆ
เดี๋ยวนี้
เก็บเนื้อหาสากลขายได้อย่าไปเล่นพระแบบนั้นเก๊ลุงไม่ต้องไปเช่ามาอีกเชื่อผมเห็นเขาพูดนะครับ
เออไอสากลของคุณเนี่ยทำไมไม่กล้าพิสูจน์ให้ดู
ใช่ถูกต้อง
ให้เห็นอย่างนี้นะครับ
คุณบอกซื้อซื้อแต่ซื้อจริงหรือไม่องค์ละสองพันสามพันเองนะครับถูกกว่าพระเก๊อีก
เออ
พระแท้นะครับแต่ผมบอกอันนี้ผมแท้เครื่องเซมแท้สถาบันแท้งานประกวดนะครับ เนื้อหาสากลเป็นยังไงผมไม่รู้จักนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้แท้ปากเปล่านะครับ
เอฟ ซี ใช่ มันแท้ทั้งโลกอ่ะคนเห็นทั่วโลกนะครับทั่วโลกทุกคนเขา
แท้ต้อง ไอไอ สิบเอ็กซ์ ที่คุณเห็นเนี่ยนะครับคุณอย่างเก่งก็เห็นแค่
ใช่
พิมพ์ทรง
ทั่วทั้งโลกไม่ใช่แบบนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ของผมนี่เห็นทุกจุด ทุกสไตล์นะครับนี่เห็นไหมครับ หน้าผากของพระองค์ท่านนะครับ นี่ ซุ้มต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่
ไอ้พวกที่แอบมาดูคลิปช่องผมแล้วเนี่ย ผมเป็นครูคุณนะครับถ้าคุณแอบมาดูนะครับ
ใช่ เห็นไหมครับซุ้มกอไก่ ดูเนื้อหาจัดจ้านนะครับอันนี้องค์เป็นล้านนะ ใครสนใจครับปล่อยนะครับ เอฟ ซี นี่ดูด้านหลัง นี่ ด้านหลังของพระองค์ท่านเป็นรูด้วยนะนี่เห็นไหม
ถ้ำ
นี่พระแท้ดูง่ายครับ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ของพี่องค์เป็นล้านเหรอองค์นี้
ใช่
เฮ้ย
แต่คนอื่นเขาปล่อยไปสิบล้านนะแต่ผมปล่อยแค่สามล้านหน่อ
ครับ นี่เนื้อหามวลสารเป็นอย่างนี้
ลุงเทพเนี่ยนี่ลุงเทพครับ
นี่
เห็นอ่าพี่นำโชคเอาไอ้ตรงอ่าตรงดำๆนะเนี่ยตรงนี้จะมีแคลไซต์มีอะไรเห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
เออสิบ อันนี้หกห้าพันเท่าขึ้นนะครับเขาใช้โปรแกรมในการทำให้ภาพละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ
ถูกต้อง อาจารย์บอยมาบอกผมองค์เนี้ยบอกเป็นสิบล้านก็ปล่อยได้ เห็นไหมครับเนื้อหา
สมเด็จองค์นี้เปิดไปสิบล้านก็ปล่อยได้
ใช่
แต่เอาสามล้าน
แต่ผมไม่ได้ปล่อย
เฮ้ยพี่นำโชคดูที่มันสึกไปหน่อยดิข้างบนข้างบนอ่ะ
โอ้ ยุบเป็นถ้ำเลยครับ
ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยเยอะย้อยลงมาเนี่ย อีกหน่อยหน่อยหน่อย นี่นี่นี่ตรงตรงขามุมนู้นอ่ะ นี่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 ตรงนี้ที่แตกนี่นี่ ตรงนี้ที่แตกออกไปนะครับ
แล้วบิน
เดี๋ยวบินหน่อยเดียวเห็นไหม
ที่บินออกไปนะครับ
บินนิดเดียวก็ตุดเข็มแล้วเนี่ยขยายต้อง
เฮ้ยนี่นี่นี่สิบเอ็กซ์มองไม่เห็น
คืบหนึ่ง ไม่เห็น
อ๋อตรงนี้บินตรงนี้ สิบเอ็กซ์ มองไม่เห็นนะครับ
ใช่
ไอ้พวกที่ถามว่า สิบเอ็กซ์ ไอ้พัน เอ็กซ์ หาเชื้อโรคนะครับ ผมไม่ต้องหาอะไรนะครับเห็นทุกอย่าง
ใช่
ไอ้พวก สิบเอ็กซ์นะครับ
อันนี้ประมาณเจ็ดแปดพันเท่าได้
พวกพวกมึงสองหาอะไรกัน เห็นอะไรกันบ้าง มองตามพวกพวกพวกเซียนพวกสายวิทยาศาสตร์ปิบปิบปิบ
ใช่
จะใช้จะใช้พัน เอ็กซ์ โอ้โหไม่ได้เลยต้องแอบมันต้องแอบ
พวกเซียนหน้า พวกเซียนหน้าไม่ต้องมาเทียบกับผมนะครับเพราะผมขายพระแท้
คนละชั้น อ่า
พระมีพุทธคุณปืนสามารถลองได้นะครับ เอฟ ซี ผมบอกได้เลย พระแท้สากลนี้ตกเครื่องบินตายนะ เอ
เออเฮ้ยเออเฮ้ยพระแท้สากลแฝงแล้วตกเครื่องบินตาย
อ เออองค์สามสี่ล้านตกเครื่องบินตายนะ
เออพระแท้สากลสายแฝงแล้วตกเครื่อง
เออแต่ผมพระบ้านๆพระ บ้านๆมีพุทธคุณสูง
อ่ะคุ้มครองไปตลอด
ยิงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้านะครับ
พระแท้สากลแฝงแล้วตกเครื่องบินตาย
ใช่
ประโยคนี้มันโดน
ของผมพระบ้านๆแท้ บ้านๆแล้วแท้พุทธคุณสูงจับแล้วมีพลังนะครับจับพุทธคุณขึ้นนะครับ เอฟ ซี เนี่ยผมจะสอนให้ละเอียดอันนี้หลักล้านเห็นไหมแคนไซต์เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูองค์เป็นสิบล้านวัดเจ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวหล่นผมไม่มีค่าค่าใช้จ่ายให้พี่นะ
เดี๋ยวผมให้ดูองค์เป็นสิบละสิบล้าน
เฮ้ย แท้สากลตกเครื่องบินตาย
ใช่ถูกต้อง
แท้ชาวบ้านขึ้นยานยานอวกาศไปนอกโลก
ไม่ตายครับโดนยิงก็ไม่ตายครับพระแท้
อ่า พระแท้สากลแขวนแล้วตกเครื่องบินตาย
ใช่ถูกต้อง
บอกอธิบายหน่อยนะครับแท้ภาษาอะไรกันถึงแขวนแล้วตกเครื่องบินตาย
ใช่
ในวงการสายวิทยาศาสตร์นะครับ
องค์สามสี่ร้อยล้าน
สายวิทยาศาสตร์ตีพระองค์นั้นนะครับไม่แท้นะครับ
ใช่ถูกต้อง
แต่สายคุณจะตีแท้แท้แต่ละสายนะครับที่เล่นพระนะครับ
ใช่ถูกต้อง
แท้เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
องค์นี้ก็ยุคต้นนะครับแต่ไม่ได้ขาย
องค์นี้ยุคต้นเหรอ
ใช่อันนี้ผมเก็บไว้ของยายหมดแล้ว
ครับ
ผมขายไปองค์ตอนเจ็ดแปดพัน นี่ดูวัดเกตนะครับนี่วัดเกตองค์นี้นะครับเป็นสิบล้านนะครับนี่ เดี๋ยวนะถ้าล่วงแตกเลยนะนี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่า
เห็นไหมครับ
ดูกันนะครับกล้องล่างด้วยโอเค
นี่เห็นไหมครับ
โอเค
มีตำหนิเหมือนเซียนเป๊ะนะครับนี่
ครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกล้องให้ดู
แต่เนี้ยผมขายห้าร้านใครสนใจติดต่อได้
ครับ
เดี๋ยวขึ้นกล้องให้ดูนะครับ
ในสายวิทยาศาสตร์นะครับเขาไม่โชว์เงินแขกแฝนพระ
นี่ เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง นี่ เห็นไหมครับจักรแลมีคงเคนไซนะครับ เอฟ ซี นี่นี่วัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ นี่ องค์เป็นสิบล้านแต่ผมขายแค่เจ็ดล้านบาทตรงนี้ ไม่แพ้เซียนนะครับ พิมพ์ทรงเหมือนเซียนเป๊ะนะครับจุดเจิดผมมีหมดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ จุดเขาดูตรงไหนนะครับ เอฟ ซี นี่ ให้ดูจุดตายของเซียนนะเซียนเขาบอก นี่เลยมันจะเป็นเม็ดตรงนี้ นะครับ จุดตายตรงซุ้มกอไก่นะครับ นี่ข้างบนซุ้ม แล้วมาดูจุด ที่เด่นชัดนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่แหละตำหนิ ตรงกับเซียนเป๊ะนะครับนี่เห็นไหมเม็ดเล็กๆนี่ นี่ ตำหนิได้หมดนะครับแล้วมาดูตรงข้างข้างแขนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะจุดเล็กๆ เดี๋ยวนะ นี่ เห็นไหมตำหนิตรงกับเซียนเลยไหมนี่เซียนเขาบอกชี้ตำหนิทุกอย่าง เขาบอกซื้อผมไม่ได้ตรงนี้ ไม่กล้าซื้อครับ นี่ สวยนะครับ ผมบอกไว้เลยปลายปลายวัดเกตต้องแหลมนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ตำหนิเห็นไหมครับนี่พวกคุณดูไว้ นี่ที่ฐานมันต้องแหลมนะครับถ้าเนื้อหาสากลต้องเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าผมมองไม่พลาดนะ จะเป็นตำหนิ แหลมๆนะครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมครับ อันนี้ต่อรองได้นะครับ เอฟ ซี ดูเอานี่ ให้ดูทุกมุมเห็นไหมครับ จุดบอดของเซียนอยู่ตรงไหนนี่ ตำหนินะครับ นี่เห็นไหม มีส่วนเกิน นี่ แล้วตรงใต้ฐานนะผมจะให้ดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานของพระองค์ท่านนี่ นี่ เขามีใต้ฐานเห็นไหม มันจะมีเส้นเล็กๆที่บังคับพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้แล้วผมจะชี้ตำหนิให้ดูนะครับ ไม้ผมไปไหนวะ ไม่จิ้มฟันผมหายไปไหนวะ
ดึงขาออกมาดึงขาออกมา ดึงขาออกมา
เออ เดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนินะครับที่เซียนเขาบอกตรงทุกประเด็นนะครับ
วางนี่วางตรงนี้ดิ
เอา นี่มันนั่นไม่เห็น
พี่พี่วางนู้นแหละวางนู้นแหละ
วางตรงนี้ดิวางตรงนี้เลย
มันจะมองไม่เห็นเลย
เห็นดิเห็นวางชี้ฐานเลย แล้วก็ชี้ลงไปที่ฐานเลย
อืม
ไปตรงกล้องเลยแล้วก็ชี้ไปที่กล้อง นั่นแหละฐานบังคับพิมพ์ เส้นบังคับพิมพ์เก้าโมง
นะ มองไม่ชัดว่ะ ตาไม่ค่อยดี
ที่ถูกไม่ขึ้นไม่สูง
เออ ตรงนี้ นี่ ตำหนิของเซียนที่อยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ นี่เขาชี้ชี้จุดตรงนี้ตำหนิ ตรงนี้นะครับนี่
พระพอพวกเซียนพระหันไปเป็น
เขาบอกว่าพระถูกพิมพ์
ผู้สร้างพระนะครับเขามีความรู้มากขึ้นนะครับ
ใช่
พระเนื้อผงยังไงมาต่อให้เป็นเนื้อโลหะนะครับ องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่ร้อยปั๊มไม่เหมือนกันนะครับ
นี่อันนี้เนี่ย
นี่ด้านหลัง
ด้านหลังนะครับนี่มีรอยเหี่ยวยุบย่นเห็นไหมผงตะไบทองคำ
ครับ
แร่ธนชาติเยอะอันนี้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมบอกได้เลยว่าสวยสุดๆ
นี่นะครับถ้าใครอยากได้พระของพี่นำโชคนะครับ
แล้วก็สิบล้าน
ติดต่อมาได้เลยครับเจ็ดล้านผมปล่อยทันทีองค์นี้นะครับ
แล้วก็
ไม่ต้องถึงสิบล้านต่อรองได้จากเจ็ดล้านยังต่อรองได้อีกนะครับ เอฟ ซี
นี่นะครับพี่นำโชคก็จะนำพระทั้งหมดเนี่ยนะครับหลังจาก ให้บูชาคนมาร่วมบุญแล้วนะครับก็จะไปไปทอดพระป่าหรือกฐินปีนี้
ผมเอาเงินไปทอดเอปีปีนี้น่าจะเป็นพระป่านะถ้าผมได้ตังค์ถ้าไม่ได้มันก็ไปยากไง
ครับ
ถ้าได้ตังค์ก็ไปง่ายเนาะ
ครับผม
เราก็อยากจะสร้างให้มันจบๆไป โบสถที่ เป็นดี
ถ้าใครอยากร่วมกับบุญกับพี่นำโชคนะครับ เชิญได้เลยนะครับ
ใช่
ทางช่อง
เราบอกบุญนะครับได้บุญต่อกัน
ครับ นี่ พี่นำโชควันนี้แขวนพระอะไรบ้างอะ
ผมลง
โชว์โชว์ให้ดูหน่อยดิ
เออเดี๋ยวเอานี่ใส่
ครับ
เป็นสมเด็จแล้วก็บางขุนพรหมครับ
ครับ มีสมเด็จใดบ้างครับพี่นำโชค
บางขุนพรหม
ครับ
พิมพ์ใหญ่ได้ดีแล้วก็วัดเกต
ครับ
แล้วก็มีหลวงพ่อพัดเจริญพรบน
นี่นะครับหันหันมาหันหน้ามานี่นะ จะโชว์พระนี่ พระเกาะชุดพี่นำโชคนะครับ
ครับที่ผมบอกขายเลย
อ่ะบอกขายด้วย
ใช่
ใครสนใจพระชุดนี้ขายด้วย
เพื่อจะสร้างอุโบสถองค์นี้ถ้าต่อรองดีๆเนี่ย ผมเอาประมาณสามล้านองค์นี้ถ้าต่อรองสวยๆวัดเกตเนี่ยไปไหนวะ ผมเอาแค่ ห้าล้านบาท
ครับ
ครับเพื่อจะทำบุญอันนี้บางขุนพรหมผมเอาสี่ล้าน
ครับ
ประมาณนี้เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่นำโชคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เนื้อหาดีเนี่ยพระองค์ชุดนี้